ให้เป็นคนคุมแถวก็สามารถ
เบื้องหน้าพระบรมของพระบาทสมเด็จตรงหน้าตัวอย่าง
เรียน ประธานในพิธีที่เคารพ เนื่องในวันทหารผ่านศึก 3 กุมภาพันธ์ ประจำปี 2568 องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้กำหนดจัดกิจกรรมจิตอาสาในวันจันทร์ที่ 27 มกราคม 2568 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสดุดีวีรกรรมความกล้าหาญตลอดจนคุณงามความดีของทหารผ่านศึกสำคัญทางประวัติศาสตร์หรืออนุสาวรีย์แห่งการรบ ในฐานะที่เป็นหน่วยงานที่ให้การดูแลสงเคราะห์ทหารผ่านอาสาขึ้นพร้อมกัน2แห่งในหนามเก่า ตำบลในเมืองอำเภอเมืองทางร่วมกัน นอกจากนี้จะเป็นการเสริมสร้างความเข้ม บัดนี้ได้เวลาอันสมควรขอ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายวสันต์ชินชนะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ที่ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานาประภาพชีวิตที่ดีของประชาชนส่วนรวม โดยจะร่วมกันพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณพื้นที่โดยรอบที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์ผ่านศึกและประชาชนทั่วไปล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณความจงรักภักดีขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยอานุภาพแห่งพระสยามเทวาธิราช
เราทำความดีด้วยหัวใจ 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 เอ๊ะ
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสี่เหล่าทัพ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อคุณ
คุ้มครองปลอดภัยวางใจอีสานอินเตอร์การ์ด